ชาวนาเฮ นบข.เคาะสี่มาตรการ รักษาเสถียรภาพราคาข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด วงเงินเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาท ลุยจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาท ช่วยชาวนา เป้าหมาย สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน เริ่มพยสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพุธที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนา มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ วันนี้ครับ หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.มีมติเห็นชอบ สี่มาตรการ รักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก และช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน หกหมื่นเก้าพันสี่สิบสามจุดศูนย์สาม ล้านบาท หนึ่งในมาตรการจะมีการให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทด้วย รายงานข่าวจากที่ประชุมนบข.แจ้งว่า สำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท อยู่ภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด วงเงิน ห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท มีเกษตรกรเป้าหมาย สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ มีช่วงการเวลาจ่าย หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้การจ่ายเงินนั้นจะเริ่มดำเนินการหลังจากที่ประชุมครม.และคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.มีมติเห็นชอบให้ธกส.ดำเนินโครงการ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป โดยคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด รอบที่หนึ่งกับกรมส่งเสริมการเกษตร ส่วนการจ่ายเงินกรมส่งเสริมการเกษตรนำข้อมูลรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด กับกรมส่งเสริมการเกษตรส่งให้ธกสสำนักงานใหญ่ เพื่อเริ่มจ่ายเงินให้เกษตรกร โดยธกสสำนักงานใหญ่ บริหารจัดการข้อมูลและโอนเงินช่วยเหลือเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรตามหลักเกณฑ์ของโครงการทั้งนี้ธกสสำนักงานใหญ่ ประมวลผลรายงานการโอนเงินช่วยเหลือให้กรมส่งเสริมการเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ต่อไป ส่วนมาตรการที่เหลือสามมาตรการประกอบไปด้วยหนึ่งโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด วงเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เพื่อให้เกษตรกรมีเงินทุนหมุนเวียนระหว่างรอการขายข้าวในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมาก และได้ราคาต่ำกว่าตลาดโดยไม่คิดดอกเบี้ยกับเกษตรกรเป้าหมายสามล้านตันโดยช่วยเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันในกรณีเข้าร่วมกับสหกรณ์สหกรณ์รับ หนึ่งพัน บาทต่อตันเกษตรกรรับ ห้าร้อย บาทต่อตันเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉาง หนึ่งถึงห้า เดือนและให้นำออกขายเมื่อข้าวราคาดี สอง โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก วงเงิน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวในการดูดซับผลผลิตไว้เป็นระยะเวลา สองถึงหก เดือน โดยรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการค้าข้าวที่เข้าร่วมโครงการผ่านธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารของรัฐ ผู้ประกอบการค้าข้าวเป็นลูกค้าอยู่เป้าหมาย สิบ ล้านตันช่วยดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ เก็บสต็อก สองถึงหก เดือนและสามโครงการสินเชื่อ เพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด วงเงิน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท สำหรับสหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชนที่ประกอบธุรกิจรวบรวมข้าว จากเกษตรกรสมาชิกเกษตรกรทั่วไปเป้าหมาย หนึ่ง ล้านตันโดยช่วยดอกเบี้ย สิบห้า เดือนในอัตรา สามจุดแปดห้า เปอร์เซ็นต์ สหกรณ์เสียดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนานะครับก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าวันนี้นะครับทางคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขนะครับก็ได้เคาะ อนุมัติ จ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ รับสูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาท และต่อจากนี้ไปนะครับ ก็รอช่วงที่จะนำเข้าเสนอครม.เพื่ออนุมัติให้ธนาคารธกสสำนักงานใหญ่จ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนเป็นลำดับต่อไป ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ